Hello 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 How are you? How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. ลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเออีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยเรื่อง อะไรคะ ยานพาหนะค่ะ
เดี๋ยวเรามาฝึกร้องเพลงยานพาหนะกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆร้องตามคุณครูเอทีละท่อนนะคะ พวกเราจะไปรถไฟ พวกเราจะไปรถยนต์ พวกเราจะไปไอพ่น พวกเราทุกคน จะไปไอพ่นจะไปรถยนต์ จะไปรถไฟ ชึกฉัก ปีนปีนปั๊ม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  รอบนี้เด็กๆมาร้องไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ พวกเราจะไปรถไฟ พวกเราจะไปรถยนต์ พวกเราจะไปไอพ่น พวกเราทุกคนจะไปไอพ่น จะไปรถยนต์ จะไปรถไฟ ชึกฉัก ปีน ปีนปั๊ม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  ทีนี้คุณครูเอ๋จะมาสอนเด็กๆทำท่าประกอบเพลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆร้องตามคุณครูและทำท่าตามคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม พวกเราจะไปรถไฟ พวกเราจะไปรถยนต์ พวกเราจะไปไอพ่น พวกเราทุกคนจะไปไอพ่น จะไปรถยนต์ จะไปรถไฟ ชึกฉักปีนปีนปั๊ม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 อ่า
เด็กๆ คะ กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนี้ จะเป็นการฝึกให้เด็กๆ ได้พัฒนากล้ามเนื้อนะคะ ได้ขยับแขนขยับนิ้วมือค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ กิจกรรมส่งคุณครูเอวันนี้ให้เด็กๆ ฝึกร้องเพลงยานพาหนะ แล้วทำท่าประกอบเพลง ถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งให้คุณครูทางไลน์กลุ่มนะคะ